สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะโละสูตร สองตัวบนของลาวพัฒนานะคะ ลบไปสองสูตรเนาะเพราะว่า มันหลุดแล้วแล้วแอดไม่ได้ว่างทำด้วยตอนที่ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็รันมาจนถึงงวดที่สิบห้า สิบสี่ สิบห้านะคะ มันหลุด แอดก็เลยขอเปลี่ยนสูตรนะคะ เปลี่ยนไปสองสูตรนะ แล้วก็มีสูตรใหม่สองสูตรนะคะ มีสูตรเก่าเหลืออยู่สูตรหนึ่งนะ อ่ะก่อนจะมาดูสูตรนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ อ่ะ ทีนี้พอแอดว่างจากหวยไทยแอดก็จะมาปรับสูตรของลาวพัฒนาให้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เหลือ เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ เดี๋ยวขอดูเช็ครายละเอียดดูก่อนอีกทีนึงนะคะ เพราะว่ามันเริ่มเริ่มหลุด เนาะ ช่วงนี้มันเริ่มหลุดแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนวิธีคำนวณใหม่ เดี๋ยวตอนนี้เอาอันนี้ไปก่อนนะคะ เผื่อว่างวดนี้จะเข้านะ ไล่ดูแล้วก็ มีสิทธิ์นะคะงวดนี้ แต่ไม่รู้ว่าแอดจะจับถูกหรือเปล่า อ่ะ มาดูของงวดวันที่สิบแปดธันวานะคะ ของลาวพัฒนาบนเนาะ มันหลุดไปนะคะ หลุดเก้าแปดศูนย์ ศูนย์หนึ่งอ่ะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดวันที่สิบแปด สูตรนี้ใช้ หลักหมื่นบวกกับหลักพัน แล้วก็บวกสองคงที่ สามบวกสี่ได้เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง ส่วนหลักหน่วยนะคะ ใช้หลักหมื่นคูณสามบวกสี่คงที่นะคะ สาม สาม เก้า แล้วก็บวกสี่ก็เป็นสิบสามนะคะ สิบสามก็สาม สี่ ห้า หก ก็จะได้ เก้าสาม ไม่รู้งวดนี้จะหลุดเก้าอีกหรือเปล่านะคะ เก้ากับศูนย์นี่มาบ่อยเหลือเกิน เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็เก้าหก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สูตรนี้ไม่มีตัวชนเนาะ อ่ะ มาดูสูตรใหม่กันก่อนนะคะ อันนี้ก็มันก็ไม่ใหม่หรอก แต่แอดเตรียมสำรองไว้ แต่ว่ามันผิด มันผิดนะคะ งวดนี้ แอดก็เลยพักไว้ก่อน เอาลองดูสูตรนี้นะคะ พอดีแอดเห็นว่ามัน มันน่าจะชนนะคะ งวดนี้ชน สอง สาม สี่ นะคะ ส่วนหลักหน่วยใช้หลักแสนคูณด้วยสองลบด้วยหนึ่งก็จะเป็นสาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หก สูตรเมื่อกี้ สูตรแรกเนาะ เนี่ยมันก็จะมันเด่นสองกับสาม สอง สาม สี่ ห้า นะคะงวดนี้ เดี๋ยวแอดจับคู่ให้ก่อนนะคะ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก ชนกันที่สาม สี่ ห้า น่าจะมาหนึ่งตัว แต่ไม่รู้ว่าตัวใดตัวหนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก เอามาดูสูตรที่สามนะคะ เป็นสูตรใหม่เนาะ สูตรนี้นะคะ ตั้งแต่ที่ออก เก้าสาม สูตรนี้ใช้หลักร้อย อ๋อ ขออภัยค่ะ หลักแสน หลักแสนบวกกับหลักพันลบหนึ่ง หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดลบหนึ่งก็เป็นหกเจ็ดแปด ส่วนหลักหน่วยก็ใช้แสนคูณสองคงที่นะคะ สอง สอง หกสิบสอง สอง สาม สี่ ห้า ออกเก้าสามนะคะ วันนี้ผิดเนาะ ชนกันที่ เก้าหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ อ่ะ สูตรไหนที่มันหลุดแอดก็จะข้ามไปก่อนนะคะ ต่อไปมาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สามก็ แปดบวกหกได้สิบสี่ลบหนึ่งก็สาม สี่ ห้า หก ส่วนหลักแสนก็คูณด้วยสอง ก็แปด สอง สิบหกก็หก เจ็ด แปดนะคะ ออกสาม หก ชนกันที่เลขหกงวดนี้นะคะ ก็มาหกหลักหน่วย แล้วก็หลักสิบเลขสาม เข้าสาม หก เป็นงวดที่สองนะคะ งวด งวด งวดนี้งวดที่สาม แต่ว่าหลุดหนึ่งงวดนะคะ ก็มาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกลบหนึ่งก็เป็นห้า หก เจ็ด แปด ส่วนหลักหน่วยนะคะ ก็ใช้หลักแสนคูณกันกับสองแสน เจ็ด สอง สิบสี่ ก็สี่ ห้า หก เจ็ด ออกห้า เจ็ดนะคะ ชนกันที่ หกกับห้า หก เจ็ดเนาะ มาสองตัวนะคะ งวดนี้ ชนกันสามตัวมาสอง ออกห้า เจ็ด อ่ะ มาดูงวดที่หนึ่งแปดหลุดนะคะ เนี่ยมันจะหลุด อันนี้ก็หลุดมาเลขสาม อันนี้ก็หลุดมาเลขแปดนะคะ อ่ะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้ ใช้เก้าบวกเก้าได้สิบแปดลบหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ส่วนหลักหน่วยนะคะ เก้าคูณสองได้สิบแปดก็เก้าศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ออกเก้าแปดนะคะ ชนกันที่แปด เก้า ศูนย์ก็มาสองตัวนะคะ ถ้าชนกันสองตัวก็จะมา อ่ะ ขออภัย ถ้าชนกันสามตัว จะมาสองตัวนะคะ เก้าแปดเนาะ เอา ขออภัยนะคะ นี่ อันนี้เนาะ เข้าตัวนี้นะคะ เข้าเก้าแปด อ่ะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ด ก็ใช้เก้าบวกเก้าเหมือนเดิมนะคะ เก้าบวกเก้า ก็ได้สิบแปดลบหนึ่งก็เป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ส่วนหลักหน่วยนะคะ ก็ ใช้แสนคูณสอง เก้า สอง สิบแปด ก็เก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ออกที่ศูนย์ หนึ่งนะคะ สูตรนี้ชนกันที่แปด เก้า ศูนย์ มาศูนย์ หนึ่งนะคะ ชนกันสามตัวนะ แต่ว่ามาตัวเดียวเนาะ มาที่ศูนย์ หนึ่งนะคะ อ่ะ ถ้าทำก็ทำเป็นเลขวิ่งได้นะคะ แต่ว่าวิ่งมันเยอะหน่อยต้องคัดเอา สูตรนี้ไม่ชนนะคะ ถ้าไม่ชนเหมือนกับว่า ถ้าไม่ชนไม่ชน ตัวนี้ชน อ่ะมัน สูตรนี้นะคะ ก็ใช้เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดลบหนึ่งก็เป็นสิบก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ส่วนหลักหน่วยนะคะ แสนคูณสองได้สี่ ห้า หก เจ็ด ถ้าเขียนเป็นชุดนะ มันก็จะเขียนเป็น ศูนย์ สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองสี่ สองห้า สองหก แล้วก็สองเจ็ด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด อ่ะถ้าเกิดมันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาไล่สูตรดูเนาะ ทั้งสามสูตรนะคะ มันจะหลักสิบชนกันที่ อันนี้สูตรนี้ชนกันที่ศูนย์หนึ่งสอง สูตรนี้มีเลขสามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแอดก็จะเน้นแค่สูตรนี้สูตรเดียว ถ้าเน้นสูตรนี้ชนกันที่สามสี่ห้าหนึ่งสองสาม สามสี่ห้า สี่กับห้าอาจจะมาหลักหน่วยนะคะ สามสี่ห้าหก อันนี้ไม่ชน เนี่ยสูตรนี้นะคะ ชนกันที่สามสี่ห้า ถ้าสามสี่ห้าไม่มา มาหก มันก็จะมีสองหกตรงนี้ อ่า แอดว่าน่าจะเป็นชุดนี้แหละค่ะ ถ้าตัวเด่นนะคะ มันก็จะเด่นที่ หลักสิบนะคะ เด่นตัวเดียวเมื่อกี้ชนกันสามสูตรได้เลขสอง ถ้ามันหลุดมันก็จะเป็นหนึ่งกับสาม เพราะฉะนั้นแอดก็จะเน้นให้เป็นที่ หนึ่ง สอง สาม หลักสิบ ส่วนหลักหน่วยก็เป็น สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ด้วยนะคะ ถ้าเน้นก็เน้น เน้นสอง เพราะว่าสองชนทั้งสามสูตรหลักสิบนะคะ รองลงมาก็หนึ่งกับสาม ถ้ามันหลุด มันหลุดเหมือนอย่างนี้นะคะ ถ้ามันหลุด มันก็จะหลุดเป็นตรงนี้ เป็นเลขสามเนาะ เมื่อกี้มันชนสามสี่ห้า มันก็จะเป็นเลขสาม ศูนย์สาม หนึ่งสาม สองสาม แล้วก็สามสามนะคะ ส่วนถ้ามันหลุดตัวหลังก็จะเป็นเลขแปด แปดก็จะไปชนที่เด่นล่างนะคะ งวดนี้เนาะเด่นล่างเป็นเลขแปดกับเลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์ มันน่าจะมาข้างหน้านะ ถ้าหลุด หลุดจากนี้สี่ตัวนี้นะ มันน่าจะเป็นเลขสามนะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ อ่ะย่อได้เท่านี้แหละ อ่ะ แอดก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ